ไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ น้ำตาที่โศกเศร้าอะแต่มันคือมันเป็นน้ำตาที่มันปริ่มใจมันเต็มไปด้วยกำลังใจก็คือตรงนี้คือแบบเต็มมาก ขอบคุณ Turkish นะคะที่จะเป็นคนพาด้าไปประกวดที่ฟลอริดา จะบอกว่าตื่นเต้นมากไม่คิดว่าในชีวิตนี้จะได้มีโอกาสไปทำหน้าที่ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้น ด้าทำได้ค่ะ ขอให้เชื่อแค่นี้พอด้าทำได้ค่ะ แม่ว่า พร้อมมากนะคะกับการไปประกวดครั้งนี้และด้าก็อยากจะขอบคุณทุกคน ขอบคุณพี่ๆนักข่าวนะคะ แล้วก็แฟนคลับที่มาให้กำลังใจในวันนี้ ขอบคุณ คือขอบคุณทุกข้อความที่มันดีๆมันทัชมาก แล้วก็มันทำให้ด้าเนี่ย อยากจะ ทำทุกวันให้ดีที่สุด นี่คือหน้าที่ที่ด้าพร้อมที่จะทำ100%เพราะฉะนั้นการไปครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่อแมนด้าแต่มันคือไทยแลนด์ ด้าจะสู้ทุกวัน เชื่อมั่นในตัวด้าขอให้เชื่อมั่นในตัวด้าว่าด้าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ขอบคุณ Turkish Airlines ด้วยนะคะกับ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
โอเคลูก